เอาวันนี้เราจะมาทำน้ำพุแมวนะครับ ก็คือการโดยการใช้เจ้ากล่องทิชชู่นะฮะฝากล่องนะฮะเป็นฝาแบบไหนก็ได้นะฮะลายไหนก็ได้แต่ขอให้มันมีรูตรงกลางนะครับ แล้วก็มีท่อ ท่อกระจายน้ำนะครับ แล้วก็มี ตัวฝาโค้กนะครับ เพื่อให้มันเพื่อให้สองตัวเนี้ยอยู่ด้วยกันแบบแนบแน่นนะฮะ ไม่หย่าร้างกันไปไหน แล้วก็มีกระมัง อ่างอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มีไดน้ำแล้วก็มีแมว เพื่อให้มันกินน้ำนะครับ ที่เราทำไว้ ตัวนี้สามารถที่จะถอด เพื่อที่จะปรับขนาดให้มันพอดีกับตัวแมวของเราได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยใช้แค่ข้อเดียว เพราะว่าแมวยังเด็กอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะกินไม่ถึงนะครับ แค่อันเดียวที่เหลือก็ ให้มันเล่น จะกัดแทะๆไปนะฮะ บางทีก็ไปวิ่งเล่นนะฮะ เขี่ยๆ แล้วก็จะเอาตัวนี้นะฮะ ตัวท่อน้ำพุมาใส่กับ ขวดน้ำโค้กนะครับ หรือว่าเป็นขวดเป๊ปซี่ก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้นะที่หัวประมาณนี้ฮะ ประมาณทรงๆเดียวกันนะฮะ อย่างอื่นก็ได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาไอ้บานๆข้างบนเนี่ยออกก่อนนะฮะ เอาออกนะฮะ วางไว้ก่อน แล้วก็เอาใช้มือกดลงไปเลย กด มันให้พอพอดีกับ ตัวฝาโค้กนะฮะ เรามาดูวิธีการเล่น <laughs> นี่คือวิธีการเล่น คุ้มนะฮะ คุ้ม อืม ได้ของเล่นด้วยครับ อ่า ลงไปแล้วข้างล่างแล้ว ไปตะปบข้างล่างต่อ ฝากล่องทิชชู่หายเลย แล้วเราก็ เอาเจ้าตัวนี้นะฮะ ใส่กับฝากล่องทิชชู่ ใส่ครับ ใส่สิครับ มาใส่สิ <laughs> มาใส่ อ่ะ นะครับ เราก็จะเอาใส่เข้าไปนะฮะ กดเข้าไป ง่ายๆเลยครับ ให้มัน อุ้ย ติด ให้มันแนบชิดสนิทกันนะฮะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะ อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็จะหมุนครับ หมุนเจ้าตัวนี้กลับไปรูเดิมของมัน หมุนครับ หมุน หมุนครับ อ่า หมุนนะฮะ ทำการหมุนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว กำกับนะฮะ เจ้าน้ำพุว่ามันจะ ดอกใหญ่หรือดอกเล็กนะฮะ จะเอาดอกใหญ่หรือดอกเล็กก็หมุนหมุนตรงนี้นะฮะ ถ้าหมุนเข้าเหมือนจะเป็นดอกใหญ่นะฮะ หมุนออกนิดนึงก็จะเป็นดอกเล็กๆนะฮะ สวยๆน่ารักน่ารักนะครับ หมุนครับ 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 โอเค พอเหอะ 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 อ่ะ พอละ แล้วก็เราก็จะเอา ไอ้ตัวนี้นะฮะที่เราเพิ่งทำไปนะครับ มา ใส่กับเจ้าตัวไดนะฮะ ได ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้น้ำพุแมวแล้ว จากนี้นะฮะ ก็แค่ เสียบปลั๊กปลั๊กปลั๊ก เออ นี่ฮะ ก็หมุน หมุน หมุน หมุนนะฮะ ก็จะเป็น รูปเห็ด นะครับ หมุนนะฮะ ถ้าอยากจะให้มันบานกว่านี้ก็หมุนอีกครับ หมุน หมุน นะครับ รู้สึกอยู่ไหน ตัวอ่างนะครับ เราจะใช้อ่างเล็กหรืออ่างใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ตัวข้างบนก็เหมือนกันนะครับ ชิชูจะเป็นแบบไหนก็ได้นะฮะ แล้วแต่แมวเหมียวของเราเลยนะฮะ ว่าเขาจะ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ เราก็จะได้น้ำพุแมวแบบง่ายๆ ทำเองได้นะครับ หาอุปกรณ์ไม่ยากนะครับ ก็จะได้น้ำพุ แมว น้ำพุ แมว น้ำพุ แมว แมวจะกัดมือ น้ำพุ แมวกำลังกัดมือ น้ำพุ แมว สามารถปรับระดับไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะให้มันใหญ่ขนาดไหน แต่ขนาดนี้แมวจะกินไม่ได้เอานะฮะ อ่า บานเต็มถังแล้วฮะ
อย่างเงี้ย
อืม อยากให้แมวคงกินไม่ได้นะฮะ
เราจะบอกว่าจะไม่มีที่นอนแล้ว
อ่า